Top of the World วันนี้ชวนไหว้พระกับศาลเจ้าสำคัญสำคัญที่ซัวเถา ตั้งแต่ศาลเจ้าพ่อเสือ วัดหลิงกวง ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ฟังประวัติความเป็นมาของเรือหัวแดงว่ามีความสำคัญอย่างไร แล้วต่อด้วยประเทศญี่ปุ่น ชมซากุระในบรรยากาศที่แตกต่าง เที่ยวหมู่บ้านซามูไร ชมถนนที่ได้ชื่อว่าซากุระสวยที่สุดในญี่ปุ่น ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับทาง JKN ช่อง 18 นะครับ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ตื่นสายๆ บางท่านยังอยู่บนเตียงก็ชมเราได้นะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ พี่ตะเกิงยัง คือกลับเห็นได้ข่าวไปซัวเถากลับมาเนี่ยในกลุ่มที่ไปเที่ยวก็ยังพูดคุยกันยังสนุกสนานกันอยู่
ใช่ เพราะว่าซัวเถานี่อย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบนะฮะว่า เป็นทริปที่สำหรับพวกเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นทริปที่คุ้มค่ามากนะฮะ feedback จากสมาชิกที่ไปด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะฮะครั้งก่อนเนี่ยเราคุยเรื่องอาหารไปแล้วเรื่องที่พักเรื่องการเดินทางเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่2เรื่องที่อยากจะเพิ่มเติมคือเรื่องแรกเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งนะซึ่งทัวร์ทั่วไปเนี่ยทัวร์ที่ไปซัวเถาเนี่ย
ครับ อืม
90% น่ะไม่ได้ไปที่นี่ที่นี่ก็คือบริเวณที่เป็นสวนสาธารณะซึ่งมีเรือสำเภาหัวแดงสร้างจำลองอยู่ที่นั่นแล้วก็จะมีเรื่องราวนิทรรศการของสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จไปที่นั่นเนี่ยนานแล้วแล้วก็มีชาวไทยที่อยู่ซัวเถาเนี่ยไปสร้างไปดูแลสิ่งที่ระลึกสำหรับบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนเพราะว่าที่เมืองเช่งไฮ้เนี่ยหรือว่าเท่งไฮ้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นเมืองที่บรรพบุรุษชาวจีนของคนไทยเนี่ยเป็นล้านล้านคนเนี่ยใช้ท่าเรือตรงนี้นั่งเรือสำเภาหัวแดงนะและมีตาเนี่ยนะออกจากจีนเนี่ยล่องเรือลงมาทางหนานยางหนานยางก็คือทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีเรือจำลองสร้างอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วเขาก็จะเขียนไว้เลยว่ามันเป็นท่าเรือตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงก็ปี 1600 กว่าๆแล้วก็ใช้มาจนถึงยุคหนึ่งเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นเรือกลไฟเป็นเรือที่มันทันสมัยขึ้นท่าเรือแห่งนี้ก็หยุดใช้ไปแต่ก็ได้เป็นอนุสรณ์สถานให้พวกเราเนี่ยได้ไปชมกันนะครับ
ครับ ราชวงศ์ชิงนี่คือราชวงศ์สุดท้ายของจีนเลยคือพวกแมนจูซึ่งช่วงนั้นนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีสงครามกลางเมืองในจีนเยอะมากเพราะคนจีนจำนวนมากเนี่ยคือพูดง่ายๆเป็นช่วงที่ชาวฮั่นเดือดร้อนกันเยอะมากเราก็ต้องอพยพกันออกมาจากประเทศจีนเยอะมาก
แมนจู ครับ คือแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่ฮกเกี้ยนฟูเกี้ยนกวางเจาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเนี่ยก็จะเป็นแผ่นดินพิเศษคือถนัดในการที่จะส่งคนออก <laughs> คือชาวจีนโพ้นทะเลเนี่ยหลายสิบล้านคน
ครับ
จะมาออกไปจากประเทศจีนเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่กษัตริย์ราชวงศ์ซ่งเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนาการค้าขายทางเรือมากขึ้นคือก่อนเนี้ยหน้านี้จีนเนี่ยไม่ค่อยจะค้าขายทางเรือแต่ว่าราชวงศ์ซ่งใต้เนี่ยพอสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มีกองทัพเรือ
ครับ
ค้าขายออกมากับต่างประเทศหลังจากนั้นเนี่ยมองโกเข้ายึดมองโกก็เป็นเจ้าของกองทัพเรือคือยึดเลยแล้วก็มองโกเนี่ยก็มีกองทัพเรือจำนวนมหาศาล
ครับ
มองโกก็บุกใช้กองทัพเรือนี่บุกชาวบ้านเขาบุกไปถึงญี่ปุ่นแต่บุกญี่ปุ่นเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นเพราะเจอลมพายุศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่ากามิคาเซ่ มันไอ้คำว่ากามิคาเซ่เนี่ยที่พวกเราได้ยินเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นเครื่องบินจู่โจมพลีชีพ
ไม่ใช่แต่มันคือพายุศักดิ์สิทธิ์ของคนญี่ปุ่น
ครับ
ที่สามารถที่จะทำลายกองทัพเรือของกุ๊บไลข่านได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตำนานสนุกสนานหลังจากกุ๊บไลข่านแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ราชวงศ์หมิงหมิงเนี่ยก็มีเจิ้งเหอเดินเรือออกมาถัดจากหมิงก็มาชิง
อืม ชิง
นะแต่ว่าไอ้การที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ผู้คนอพยพเข้ามามีเรื่องสงครามมีปัญหาการเมืองคนก็ไหลออกจากจีนมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม มันเหมือนทางออกของคนที่จะต้องออกสู่มหาสมุทร
ไปอยู่ไหหลำไปอยู่ไต้หวันไปอินโดนีเซียฮ่องกงแล้วมาไทยมากที่สุด
ครับ ก็คือกลายเป็นคนจีนพ้นทะเลที่ออกจากตรงนี้
สยามเนี่ยเป็นเมืองที่พูดง่ายว่าเมืองทองของชาวจีนโพ้นทะเลในยุคนั้น
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าราชวงศ์ชิงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือห้ามคนออกนอกประเทศแต่ว่าส่งเสริมให้คนมาอยู่ที่สยามเนื่องจากว่าสยามมีข้าว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงค้าขายข้าวกับจีนเนี่ยมาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นเวลาเราไปที่ซัวเถาเนี่ยเราไปดูบริเวณพื้นที่ที่เป็นเรือหัวแดงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ยมันรุ่นปลายแล้ว แต่เท่าที่ฟังกันมาเนี่ยคนรุ่นก่อนๆเนี่ยที่เขาไปกันตั้งแต่สมัยที่จีนยังไม่เจริญเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะมีความลึกซึ้งมากกว่านี้แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พวกเราไปนะแล้วการไหว้เจ้า
ครับ
ไปเที่ยวนี้เนี่ย เราได้ไหว้เจ้าทั้งหมดเนี่ย9จุดซึ่งเยอะมากนะกับการไป5วัน6วันเนี่ยก็คือจุดที่ไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องชาวจีนเนี่ยไหว้เจ้ากันเยอะมีความนิยมกันมากจุดที่1เนี่ยเราไปที่ศาลเจ้าโจซือกงท่านก็เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนามีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ถัง
อ่า ครับ ครับ
นะฮะและผู้คนก็จะมาขอพรเรื่องของสุขภาพเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีอายุยืน
ครับ อ่า
โอ้โหคุณวิเทียนตั้งเต็นท์เครื่องไหว้จุดธูปกระดาษผ้าอลังการมากแล้วก็จุดเนี่ยควันแบบเต็มภูเขาอ่ะ
อืม
อันเนี้ยวันที่เราไปเนี่ยคนยังน้อยแต่ถ้าคนมากเนี่ยนึกขึ้นได้เลยเพราะเขามีประลัมพิธีเนี่ยยาวมาข้างนอกนะนั่นหมายความว่าถ้าเป็นเวลาปกติเนี่ยทุกคนต้องเข้าแถวเนี่ย
เข้าแถวยาว
ยาวมาก และศาลเจ้านี้ก็มีพื้นที่ใหญ่และทุกคนก็ต้องเข้าไปกราบไหว้ จุดที่2เนี่ยเราก็จะไปที่เรียกกันว่า วัดหลิงกวาง
ครับ
วัดหลิงกวางเนี่ย คนที่นั่นเขาถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่า เป็น อารามขนาดเล็ก อายุก็เป็นพันปีคือสมัยราชวงศ์ถังเหมือนกันเขาบอกว่าที่เนี่ยหลังคา วัดเนี่ย ไม่เคยสกปรกเลยหมายถึงว่า ใบไม้ก็ไม่ไปค้างอยู่ที่นั่น
เพราะ
เป็นความเชื่อจุดธูป ควันธูปก็ไม่ขึ้นไป แต่ผมเนี่ยดูว่ามันจะเป็นเรื่องของ
PM 2.5 ก็ไม่มี
ไปที่อื่น ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นฮวงจุ้ยน่าจะเป็นจุดสถานที่ตั้งซึ่งลมเนี่ย
<laughs> ลมพัดผ่าน
ลมพัดให้หลังคาเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลาเป็นพันๆปีก็คือว่า เวลาจุดธูปอะ ลมมันจะตีออกจากศาล
อ่าครับ
แล้วก็ใบไม้ที่ปลิวลงมาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค้างอยู่บนหลังคา
ครับ
นะฮะอันนี้อธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วที่นี่เนี่ย เราก็ได้ไป ไหว้พระนะฮะซึ่ง ถือว่าสวยงามแล้วก็บริเวณจุดเนี้ยเราก็ได้ไปชมซากุระด้วยนะครับ
อืม
จุดที่3เนี่ยก็คือเจดีย์พันองค์ อันเนี้ยก็สร้างในสมัยคังชีของ ราชวงศ์ชิงยุคเดียวกันกับที่ บรรพบุรุษ คนจีน ของไทยเนี่ย
ครับ
ออกมาจากที่นั่นมากที่สุดที่นี่ก็เป็นเจดีย์พันองค์อยู่ที่เมืองไหมโจว
ครับ
นะฮะเดินกันขึ้นไปเนี่ยแบบทุกคน เดิน <laughs> เดินกันไกลมาก
ครับ อืม
นะแล้วก็ได้ไปไหว้พระ จุดที่4เนี่ยก็คือ ศาลเจ้าพ่อเสือ
อืม
นะฮะเฮียงบูสัวโอ้ใหญ่มาก
ที่เขาบอกว่านักธุรกิจต้องไปขอพรที่นี่
ใหญ่มากนะฮะเป็นลานกว้างผมเดินเข้าไปนี่บอกโอ้โหทุกคน เอากราบไหว้เข้าแถวปักธูป แล้วก็มีบริเวณลานกว้างเนี่ยวางสิ่งของสักการะเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ย ก็มีพิธีไหว้ แล้วก็มี องค์เจ้าพ่อเสือเนี่ยองค์ใหม่องค์เก่าเขาก็จะไหว้เข้าไปเป็นจุดๆนะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีผู้คนไปสักการะไปเสี่ยงเซียมซีเสียงเซียมซีเนี่ยเขย่าเอ๊ะดังไม่ทั่วแล้วก็ควัน
ครับ แล้วมันก็ประสานเสียงกันทั่วหมด
ประสานเสียงบางคนเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เราเข้าไปเนี่ยจนกระทั่งออกมาผมเดินกลับไปใหม่เนี่ยก็นั่งเขย่ากันอยู่ อันนี้ วันหลังต้องไปถามว่า
มันเขย่าไม่ออกมั้งพี่
ทำไมไอเฮียเขย่าแบบเป็นชั่วโมงเลย
<laughs> เขย่าไม่กระชอกกันที
นะนี่ก็คือศาลเจ้าพ่อเสือซึ่ง คนไปกันเยอะมากนะอีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือใต้ฮ่องกง
ครับ ครับ
นะฮะปอเต็กตึง อันนี้ Amazing ที่สุดสำหรับผม
คือใต้ฮ่องกงเนี่ยเป็นพระในอดีตใช่ไหมแต่ว่าท่านมีความใจดีช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากก็เลยกลายเป็น
ใช่ ช่วยฝังศพคน
เทพของมูลนิธิเก็บ ศพของไทย
ที่เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ย Amazing ที่สุด เพราะว่าเวลาเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นคนพิการคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ยืนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาคือสมกับความเป็นมูลนิธิที่ช่วยผู้คน พอเดินขึ้นไปเนี่ยสองข้างทางเนี่ย คือหลุมฝังศพ คือหลุมฝังศพเหมือนกับพูดง่ายๆว่าศาลเจ้าเนี่ยตั้งอยู่ใน ภูเขาที่เป็นฮวงซุยของคนจีนโบราณ
ฮะ ครับ
หลุมฝังศพเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะฮะเราก็ขึ้นไปแล้วก็เราก็ไปทำบุญซื้อโลงศพเหมือนกับอย่างที่
เหมือนไปวัดหัวลำโพง
เหมือนเลย นะฮะและทุกคนก็ไปกราบไหว้
ครับ
อาม่าคนหนึ่งก็นั่งเสี่ยงเซียมซีอยู่ที่นั่นเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิม
ซึ่งเจ้าแม่ทับทิมเป็นเจ้าแม่แห่งการเดินเรือ
อันนี้ให้ตังมาเนี่ยเป็นนักพยากรณ์อากาศ คือเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยคือเด็กที่สามารถล่วงรู้ดินฟ้าอากาศได้ว่าเมื่อไหร่จะมีพายุเมื่อไหร่อากาศจะเป็นยังไง
อืม อืม
นะฮะก็เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเดินเรือเนี่ยถึงต้องมาหาท่าน
ก็เป็นที่เคารพนับถือ ของคนเดินเรือแม้กระทั่งชาวประมงไทยเนี่ยก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมไอ้เจ้าแม่ทับทิม
ใช่ก็คือเจ้าแม่ทับทิมก็คือเป็นเทพแห่ง ท้องทะเลดูเรื่องลมฟ้าอากาศเหมาะว่าถ้าวันไหนดีไม่ดีไม่ดีต้องมา
ครับ
ผมเนี่ย เชื่อว่าบริเวณนี้ นะฮะ คือบรรพบุรุษ คนไทยที่เป็นชาวจีนเนี่ย
ครับ
ต้องมาไหว้ที่นี่ทุกคนก่อนลงเรือ
ครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วอีกสองที่นะวัดไข่หยวน ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังอยู่ที่เมืองแต้จิ๋ว
ครับ ครับ
โอ้นี่ก็สุดยอดมากวัดไข่หยวนเนี่ย เป็นวัดสมัยราชวงศ์ถังที่สมบูรณ์มาก
ครับ
ใครไปแต้จิ๋วเนี่ยต้องแวะเมืองนี้ต้องแวะไปที่นี่
ครับ ครับ
และสุดท้ายก็คือสุสานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สำหรับคนไทยแล้วที่นี่เนี่ยพลาดไม่ได้แน่
ครับเราก็ได้ไปกราบสักการะ พระองค์ท่านนะฮะจุดธูปแล้วก็ได้ทำบุญกันตาม
ๆครับ
พูดง่ายว่าเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ย เข้าไปยากนะถนนหนทางเข้ายากมากแต่ว่าถนนใหม่กำลังจะเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ไปสักการะพระเจ้าตากสิน
ครับ
ถึงเมืองแต้จิ๋ว
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นทริปที่พี่ตะเกิงไปนะครับ เป็นควันหลงจากทริปที่ไปซัวเถา เราก็จะจัดทริปไปเที่ยวซัวเถากันอีกนะครับซึ่งไปกับเราเนี่ยก็จะสะดวกสบายกว่าปกติ
ครับ
คือบางคนอาจจะบอกเฮ้ยนี่มีซัวเถา Around the World จัดราคาสูงกว่าคนอื่นจัดไปมาก ต้องบอกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยโรงแรมที่พักเอาหงอาหารของเราเนี่ย
ครับ
คือจัดดีแล้วจัดถึงจริงๆนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าข้ามทะเลจากจีนนะครับไปญี่ปุ่นกันครับ เมืองอิตะเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงหมู่บ้านซามูไร
อืมคือสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นในยุคที่ซามูไรเนี่ยเขาพูดง่ายว่า มันเหมือนกับพวกไดเมียวเนี่ยพวกซามูไรเนี่ยต้องขึ้นตรงอยู่กับโชกุนซึ่งอยู่ที่เอโดะใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าอยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ยแล้วก็ที่เนี่ยแต่ละพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ตระกูลเก่าแก่ซึ่งยังมั่งคั่งอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
จำนวนมากเลยอ่ะเป็นตระกูลที่มาจากไดเมียวหรือว่ามาจากซามูไรในยุค
ครับ
คือเป็นซามูไรที่แบบพัฒนาขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองอ่ะเป็นพวกเหนือกว่าซามูไรอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เนี่ยก็จะมีบ้านเรือนคือบ้านซามูไรแบบเก่าๆ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับ รายการของเราเนี่ยออกอากาศทาง JKN ช่อง 18 Top News เนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสามารถจะดูย้อนหลังได้ทุกตอนเป็นหลายร้อยตอนแล้วเนี่ยทาง YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อให้ผู้คนติดตามกันมา เราก็ได้มีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ มาแจกนะครับก็
ครับคือการดูรายการท่องเที่ยวย้อนหลังเนี่ย มันดีตรงที่ว่าท่านจะไปเที่ยวไหนเนี่ยท่านเปิดดูเนี่ยมันยังอัปเดตอยู่นะฮะแล้วก็ทุกสถานที่เนี่ยพวกเราไปกันมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีประเด็นที่ท่านสนใจเวลาท่านจะไปเที่ยวไหนนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
รายการท่องเที่ยวเนี่ยชมย้อนหลังได้บ่อยๆนะฮะเพราะเป็นเรื่องท่องเที่ยว
ครับก็ กติกานะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมอบเป็นลูกประคำเป็นลูกประคำที่พิทเกิงเอามาจาก
เขาคิชกูฏ
ชมพูทวีปเลย
เขาคิชกูฏนะ
ครับ
จุดที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะแล้วก็บรรดาพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระมหากัสสปะพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยเขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรขึ้นไปสวดมนต์ขึ้นไปโอ้โหเป็นตำนานเลยหลายคนก็ไปเขาคิชกูฏเมืองไทยมานะแต่เนี่ยเราไปที่นั่นเนี่ยเราก็ได้มีของที่ระลึกเป็นลูกประคำ
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำจากไม้
ครับ
นะมีให้ทั้งหมดเนี่ย4 เส้น
กติกาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกด subscribe นะครับ ของ YouTube เรานะครับ แล้วก็แคปหน้าจอเอามาลงไว้ใน Facebook ของเราที่เพจ Around the World Thai นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็มาขึ้นที่นี่สำหรับท่านที่ ยังไม่ได้ทำคราวที่แล้วเนี่ย ก็แคปหน้าจอไม่ต้องไป unsubscribe แล้ว subscribe ใหม่นะครับ แคปหน้าจอว่าท่าน subscribe เราแล้วเรามาลงนะครับ เราก็จะใช้วิธีสุ่มนะครับ เพราะถ้าท่านยังไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรครับ ให้กำลังใจเล่นจนกว่าจะได้นะครับ เราก็จะมีการ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มรางวัลมากขึ้นเรื่อย
สุ่ม อยู่เรื่อยๆ มีทุกสัปดาห์ครับ มีทุกสัปดาห์แน่ๆนะครับ
ๆต่อไปเนี่ยถ้าจะเอาวันละ100นี่ก็ได้นะ ลูกอม ลูกอมช็อกโกแลต
ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าขออนุญาตพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อแต่ทริปนี้เนี่ยพิเศษสุดหลายคนคงคิดถึงพี่ปองอัญชลีไพลีรักษ์นะครับเพราะว่าพี่ปองเนี่ย <coughs> คือนอกจากเคยอยู่หน้าจอ
ครับ
ทาง Top News ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะคิดถึงแล้วก็เคยอ่านข่าวผมเคยไปอ่านข่าวคู่พี่ปองแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าผมก็เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นคู่พี่ปอง
ครับ
<laughs> ก็คือเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยพี่ปองมักจะไปคู่ผมอยู่เรื่อยๆก็จะเห็นจากในภาพเนี่ยนะครับที่เราไปเที่ยวกัน
ครับ
หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นฮอกไกโดไปเล่นสกีด้วยกันนะครับที่ญี่ปุ่นทีนี้พี่ปองเนี่ยก็เกิดความคิดว่าอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่น
เพราะอยากไปชมซากุระ
อยากไปชมซากุระ
เพราะบอกว่าไม่เห็นซากุระมา20 ปีแล้ว
<laughs> ก็เลยจองทัวร์เข้ามานะครับพี่ปองก็เลยได้ไปเที่ยวกับเราเพราะฉะนั้นก็เลยเอาข่าวบอกคุณผู้ชมว่าถ้าอยากจะเจอพี่ปองตัวเป็นๆแล้วก็ไปเที่ยวกับพี่ปองเนี่ยพี่ปองครั้งนี้เนี่ยไปในฐานะแบบเป็นลูกทัวร์คนหนึ่งเลยล่ะ
ครับ ครับไปลูกทัวร์ไปลูกทัวร์
ก็ไปเที่ยวกันกับเราเนี่ยนะครับเป็นทริปวันที่3เมษายนนี้นะครับซึ่งเส้นทางเราเนี่ยก็จะบินไปลงที่นางโกย่าแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยซากุระบานเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นไปในขึ้นไปในที่สูงๆนะครับจากนางโกย่าเนี่ยเราก็จะวิ่งไปนางาโน่เพราะนางาโน่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สูงเนี่ยนะครับที่นางาโน่ก็มีโอกาสที่จะเห็น
ครับ ครับ
ซากุระได้เพราะว่าซากุระเนี่ยมันจะออกดอกเวลาที่อากาศมันเริ่มที่จะอุ่นขึ้นเรื่อยๆจากฤดูหนาวแต่ถ้ามันอุ่นเร็วเนี่ยซากุระมันก็จะบานเร็วพอไปในที่สูงอากาศมันก็ยังอุ่นช้าอยู่ก็จะซากุระบานช้ากว่าที่อื่นเราจะได้ชมธรรมชาติสวยๆในพื้นที่สูงหลายที่นะครับอย่างเช่นที่หุบเขาเอเนเคียวเราไปนั่งเรือชมวิวธรรมชาติที่หุบเขาเอเนเคียวนะครับจุดหนึ่งที่สวยงามคือ Japan Alps เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรามักขึ้นไปบน Japan Alps
ครับ
แต่ขึ้นไป Japan Alps เนี่ยมันไม่ได้เห็น Japan Alps เที่ยวนี้เนี่ยเราจะไปขึ้นกระเช้า ไปบนยอดเขาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ Japan Alps นะครับก็คือขึ้นภูเขาที่ ชื่อว่าภูเขาโฮตากะ ว่าโฮตากะเนี่ยมีกระเช้าที่พานักท่องเที่ยวขึ้นไปเป็นกระเช้า2ชั้นนะครับ
ครับ
เป็น cable car ที่เป็น2ชั้นที่เดียวในญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นไปพอขึ้นไปบนยอดเขาโฮตากะเนี่ยจะสามารถมองเห็นเทือกเขา Japan Alps ได้อย่างชัดเจนก็เป็นมุมมองที่สวยงามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไปเที่ยวในลานหินภูเขาไฟคือเป็นจุดที่ภูเขาไฟระเบิดตั้งแต่ปี 1783 ถ้าจำไม่ผิดนะครับภูเขาไฟระเบิดที่นี่เนี่ยก็ทำให้เกิดสวนหินลาวาธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
คือเที่ยวนี้เราจะไปเที่ยวแต่บนภูเขาเพราะว่าบนภูเขาเนี่ยอากาศมันยังไม่อุ่นมากเพราะฉะนั้นซากุระมันก็จะบานเราก็พยายามไปเสาะแสวงหาซากุระนะครับแล้วก็มากันที่ <coughs> บนภูเขาที่อุทยานแห่งชาตินิโกะบนยอดเขาที่นิโกะเลยเนี่ยก็จะมีทะเลสาบชูเซนจิตรงทะเลสาบชูเซนจิเนี่ยก็จะเป็นมุมที่สวยเราก็จะนอนโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆริมทะเลสาบเพื่อเราจะสามารถเดินเล่นชมวิวทะเลสาบได้สวยๆ
อืม ครับ
นะครับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปสบายๆออกเดินทางวันที่3ถึง10 เมษายนนะครับเป็นทริป8 วัน 5 คืนแล้วก็ทุกคืนที่พักเนี่ยก็จะเป็นที่พักที่เป็นออนเซ็นรีสอร์ทสวยๆนะครับสำหรับคนที่คิดถึงพี่ปองอยากไปเที่ยวกับพี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์เนี่ยก็ขอเชิญไปทริปนี้นะครับส่วนอีกเส้นทางหนึ่งพอทริปชมซากุระเนี่ยจะมีอีกเส้นทางหนึ่งทริปนี้ได้เห็นซากุระแน่นอนเราจะออกเดินทางกันเนี่ยวันที่
อืม
19 เมษายนนะครับโดยเดินทางกันเนี่ยในช่วง 19 ถึง 26 เมษายนอย่างที่เรียนว่าปีนี้เนี่ยซากุระบานเร็วเพราะฉะนั้นปีนี้เราจะมุ่งเหนือมุ่งขึ้นเหนือคือไป
ครับ
ลงที่โตเกียวปกติเราลงโตเกียวแล้วถ้าเราจะมุ่งขึ้นเหนือไปฮอกไกโดเนี่ยเราจะผ่ากลางภูมิภาคโทโฮกุขึ้นไปผ่านทางฟุกุชิมะผ่านเซนไดขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเราเลือกที่จะใช้เส้นทางที่ไม่เหมือนใครเราก็จะออกจากโตเกียวเนี่ยเราจะมุ่งไปทางทิศตะวันตกก่อนเลยแล้วก็จะไปเริ่มเที่ยวจากเมืองนางงิตะ
ครับ
เมืองนางิตะเนี่ยพี่ตะเกิงต้องชอบแน่ๆ
คือ
เป็นต้นกำเนิดของสาเก
โอ
พี่ตะเกิงได้หลับทุกสบายทุกคืนแน่
้ โอ้กินสาเกนี้ไม่หลับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
มัน10 ดีกรีมันน้อย
โอ้โห
<laughs> จะกินเยอะไม่ได้
พี่เกิงต้องทานอะไรถึงจะหลับ
ฮะ
ต้องทานอะไรถึงจะหลับ
ยานอนหลับ
ไม่ใช่ เราก็จะไปที่เมืองที่เป็นต้นกำเนิดของสาเกที่นางิตะเนี่ยมันก็จะมี
<laughs> อ่า
เรื่องราวของปลาแซลมอนด้วยเราจะไปดูเรื่องราวของปลาแซลมอนดูวงเวียนชีวิตของปลาแซลมอนมันเป็นจุดที่ปลาแซลมอนเนี่ยเขาเดินทางมาวางไข่แล้วก็วงจรปลาแซลมอนนี่คือวางไข่ออกเป็นตัวเป็นแซลมอนตัวน้อยว่ายออกทะเล
ครับ
ก็กลับมาผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่แล้วก็ตายในที่ที่มันเกิดเราจะได้ดู
ครับ
ศึกษาชีวิตวงจรของปลาแซลมอนไปเที่ยวเมืองอากิตะเมืองอากิตะเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงหมู่บ้านซามูไร
อืม
เพราะที่นี่เนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของความเข้มแข็งของซามูไร
คือสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นในยุคที่ซามูไรเนี่ยเขาพูดง่ายว่า มันเหมือนกับพวกไดเมียวเนี่ยพวกซามูไรเนี่ยต้องขึ้นตรงอยู่กับโชกุนซึ่งที่เอโดะใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าอยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ยแล้วก็ที่เนี่ยแต่ละพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ตระกูลเก่าแก่ซึ่งยังมั่งคั่งอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
จำนวนมากเลยอ่ะเป็นตระกูลที่มาจากไดเมียวหรือว่ามาจากซามูไรในยุค
ครับ
คือเป็นซามูไรที่แบบพัฒนาขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองอ่ะเป็นพวกเหนือกว่าซามูไรอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เนี่ยก็จะมี บ้านเรือน คือบ้านซามูไรแบบเก่าๆ
ใช่เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านซามูไร
ให้เราได้เห็น อ่า
คาคุโนะดาเตะด้วยซึ่งเป็นหมู่บ้านซามูไรซึ่งอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ครับ อันนี้ไปเดือนไหนนะ
เราไปเมษาพี่ไปช่วงปลายเมษาซึ่งเราก็คาดว่าแถวเนี้ยซากุระจะเริ่มบานเต็มที่ละ
เมษายน ครับ ก็คือที่นั่นเนี่ย ที่ผมชอบเนี่ยก็คือว่าสมัยที่ไปนะคือบรรยากาศมันดีตรงที่ว่าเขาจะมีรถม้า
ครับ
หรือไม่ก็รถลากนะให้เราได้นั่งแล้วก็ ถนนสวย
ครับ
แล้วก็มีความร่มรื่นถ้าหากว่าถนนเส้นนั้นเนี่ย เต็มไปด้วยซากุระเนี่ยนะฮะทุกคนจะ enjoy กับบรรยากาศมาก
ครับ
แล้วก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆร้านชาเล็กๆร้านขนมเล็กเนี่ย
ครับ
กระจุกกระจิก
ฮะ
นะอันเนี้ยมันเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่แบบ ควรไปสัมผัส
ครับคือเส้นทางเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูเส้นทางที่เราโชว์ในแผนที่อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเป็นเส้นทางที่ไม่เหมือนใครเลยแล้วก็ไม่เหมือนที่เราเคยจัดจากโตเกียวมุ่งหน้าสู่ซัปโปโรด้วยก็จะเป็นเส้นทางซึ่งไม่เหมือนใครเราก็จะเริ่มกลับเข้ามาในเส้นที่จะมุ่งเข้าสู่ฮอกไกโด
ครับ ครับ
โดยที่เราจะผ่านไปที่ภูเขาฮาชิมันไตบนภูเขาฮาชิมันไตเนี่ยจะมีกำแพงหิมะที่ผมชอบเพราะว่ากำแพงหิมะที่นี่เนี่ยมันเป็นกำแพงหิมะธรรมชาติซึ่ง
ครับ
สวยงามแล้วมัน ไม่สมบุกสมบันมากเหมือนกับการขึ้นไปบน Japan Alps แต่ว่ามันสวย
โหแต่หนาวสุด ยอด หนาวสุดยอด
คือบรรยากาศมันจะตอนอยู่ตีนเขาเนี่ย อากาศไม่หนาวได้เห็นซากุระบานสวยๆพอขึ้นไปถึงยอดเขาเนี่ยมันหนาวแล้วมันยังมีหิมะอยู่คือพวกหิมะที่ตกค้างจากฤดูหนาวเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ยังอยู่แล้วยังเป็นกำแพงหิมะสูงๆแบบ9เมตร10เมตรเนี่ยให้เราได้ถ่ายรูปกัน จากฮาชิมันไตเราลงมาที่ฮิโรเซกิ
อืม
ฮิโรเซกิเนี่ยถนนรอบๆปราสาทฮิโรเซกิเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถนนสายที่มีซากุระสวยที่สุดในญี่ปุ่น
ครับ
คือถ้าบอกสวยที่สุดในญี่ปุ่นก็คงต้องบอกว่าสวยที่สุดในโลกแล้วแหละเพราะญี่ปุ่นมันเป็นต้นตำรับของซากุระนะมันก็ซากุระที่เนี่ยเขาบอกว่าสวยที่สุดในญี่ปุ่นละที่นี่ก็จะ ซึ่งคาดว่านะครับเราจะไปถึงที่นี่เนี่ยประมาณวันที่20 กว่าๆเดือนเมษายน คาดว่าซากุระจะ full bloom หรือจะบานเต็มที่เนี่ยที่เมืองนี้
ครับ
คือปกติมันจะบานที่เมืองนี้ประมาณต้นพฤษภาคมแต่ปีนี้เนื่องจากซากุระมันบานเร็วเราก็เลยคาดว่าที่ฮิโรเซกิเนี่ยซากุระจะบานสะพรั่งอวดโฉมได้อย่างสวยงามเต็มที่ แล้วจากฮิโรเซกิเราก็จะมาเอาโมริข้ามเรือไปแล้วก็ไปชมซากุระต่อกันที่ฮาโกดาเตะ
ครับ
ทริปนี้เราก็จะจบทริปกันสบายๆได้มีเวลาได้ช้อปปิ้งได้เที่ยวกันในซัปโปโรนะครับทริปนี้เนี่ยยาวกว่าปกตินิดหนึ่งพี่จะเกิงคือ8วัน
อืม
6คืนคือไปเที่ยวกัน6คืนที่ญี่ปุ่นนะครับก็เป็นทริปยาวหน่อยนะครับออกเดินทางวันที่19เมษายนถึง26เมษายนทริปนี้ก็เหมือนกันนะครับได้แช่ออนเซ็นสบายๆหลายวันเลยนะครับเราทำกลางอากาศชิลๆอากาศประมาณ 14 15 16 องศาประมาณนั้นแถวๆนี้นะครับก็จะได้ไปเที่ยวกันก็เชิญชวนนะครับญี่ปุ่นเรามีให้ไปเที่ยว2ทริปครับช่วงวันที่3เมษายนแล้วก็วันที่19เมษายนให้เลือกนะครับก็วันนี้เราพูดถึงจีนและญี่ปุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะข้ามฟากไปพูดถึงประเทศในทวีปอื่นๆกันบ้างนะครับวันนี้ผมเป็นพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ